เราจะมาแบบใหม่ อย่าให้เลยวาล์วนะครับโอเค สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับได้เวลากาแฟกันอีกแล้วนะครับโอเคครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟระวังสุราเทพเมืองปทุมครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนกันยาและวันสิ้นเดือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับโอเคเดี๋ยวเช้านี้เรามา กาแฟกันดีกว่าครับผมจะใช้เมล็ดกาแฟของบราซิลในการชงกาแฟนะครับวันนี้เราจะใช้โมกาพอต3 cup หม้อจีนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะแปลกนิดนึงเมื่อวานดูคลิปอันนึงใน TikTok นะครับก็อยากจะชงตามแบบเขาเดี๋ยวผมจะใช้ นม อันนี้เป็นแลคตาซอย นะครับรสหวานนะครับเป็น นมถั่วเหลืองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้นมถั่วเหลืองในการชง โมกาพอตเลยโอเคเรามาดูกันว่าวิธีการเราเป็นยังไงนะครับแต่ขั้นแรกเราต้องไป บดกาแฟกันก่อนสักครู่นะครับ ขั้นแรกนะครับผมจะเปิดด้วย เอานมแลคตาซอยนะครับ ใส่ลงใน หม้อต้มเลย วันนี้เราจะมาแบบใหม่ อย่าให้เลยวาล์วนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับผมจะเอาขึ้นเตาเลย โอเค เราจะต้ม นมไปก่อนนะครับโอเค เรียงไว้ด้านข้าง หลังจากนั้นนะครับเราจะมา บดกาแฟกันครับ แบบประมาณนี้นะครับ บดกาแฟกันสักครู่ครับ ส่วนทางด้านนี้เดี๋ยวรอ นมเดือด บดกาแฟเสร็จ ประกอบร่างกันครับสักครู่นึง โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ กาแฟบด สดยามเช้าหอมกรุ่นเลยก็ใส่ลงใน ถ้วยได้เลยครับ
190 บาท ปิ้งย่างเอาไว้ให้ลูกให้หลานเอาไว้นั่งกิน เอาไว้ปิ้งย่างกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับ
คิดดูนะ ในระหว่างที่โทร14ถึงเบอร์โทรนะ มีสี่ตัวเลยนะหัวละ100นะ
มันไม่ดีน้องมันหายากรายสารเยอะขึ้นแต่เรื่องของการกินปิ้งย่างหมูกระทะจำเป็นนะมันทำให้บูกันนะมันทำให้มีความสุขในครอบครัวนะ เราต้องมีเตาปิ้งย่างไว้ที่บ้านและประหยัดครับก็ซื้อผักที่ตลาด10 บาท50 บาทไม่ผักหายากนะ
โอเคได้กาแฟมาแล้วนะครับ
หมู1 กิโลเนี่ย
พักไว้ด้านข้างนะครับ เราปิดแก๊สก่อน
เป็นกระเทียมพริกไทยเป็น
นะครับแล้วก็เอา
ที่ ได้หลากหลายกิโล1 กิโลเนี่ยมันประหยัดนะ
ที่เมื่อกี้เราต้มไว้นะครับ
และรุ่นนี้ครับเตาปิ้งย่างของเรา
ใส่กาแฟลงไปครับ
ที่มา เปรี้ยวมันพริก กระจายความร้อน
แล้วก็ อันนี้ผมจะใช้กระดาษ
ปิ้งย่างแล้วตัวต้มทำให้ร้อนเร็วร้อนทั่วถึงทั่วกระทะจ้า
กรองด้วยนะครับ โอเค เอากระดาษนะครับ แปะลงไปเลย
ปกติเราก็จะ990 บาทแต่
แปะก็ได้ไม่แปะก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมอยากให้ มัน แล้วก็ ปิดครับ ปิดให้สนิทนะครับแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันร้อน
790 บาทปกติมันก็900แล้ว10 290และก็มีค่าส่ง ติดภาพเก่าๆแบบนี้ใช่ไหมครับไม่ต้องครับวันนี้ครับผมจัดโปรพิเศษ790 บาทไม่มีค่าส่ง และตัวเตาของเรานะ
โอเค
ตัวเตาของเราเครื่องความสดีทันทีแล้วน้องใส่มาเลย
ปิดสนิทแล้วนะครับทีนี้ก็ เอาขึ้นเตาครับ เปิดฝา
ตกน้ำ หมูไม่ตกน้ำ
เปิดแก๊สนะครับ
เข้าใจบางทีลูกแบบไม่ค่อยอยากกินหมูกินผักหรอก
โอเค ไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่า
อย่างนี้นะลูกหนูนะ
นมเราเดือดอยู่แล้วเดี๋ยวรอ ขึ้นสักครู่หนึ่งครับ โอ้โหมาแล้วนะครับ จะสังเกตวันนี้ ผมหลีแก๊สลงอีกนิดนึงให้มันเบาหน่อย นะครีม่าจัดเต็มนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยวันนี้มันเป็น นมถั่วเหลือง โอ้โหสวยงามกาแฟก็ค่อยขึ้นเดี๋ยวเรากาแฟกันสักครู่ครับ สวยงามจริงๆเลยเช้านี้โอ้โหมาแล้วนะครับจะสังเกตวันนี้ ผมหลีแก๊สลงอีกนิดนึงให้มันเบา โอ้โหสวยงามนะครับเช้านี้ ปิดฝาครับ ปิดแก๊สนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวไปทานกาแฟกันครับโอเคเอาลงจากเตาแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟครับ โอ้โห น่าทานจริงๆเลยเช้านี้ผมเป็น กาแฟ นมถั่วเหลืองยามเช้าครับกาแฟพร้อมเสิร์ฟไปทานกาแฟกันครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมได้กาแฟมาแล้ว โห หอมกรุ่นเช้านี้เนี่ยผมใช้ แลคตาซอยนะครับ ใส่ลงในโมกาพอตเลยแล้วก็เอาไปต้มกับกาแฟให้แลคตาซอยเนี่ยให้นมถั่วเหลือง นั้นผ่านกาแฟขึ้นมา เลยได้มาเป็นกาแฟลาเต้ยามเช้า หอมกลิ่น แลคตาซอยขึ้นมาเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกาแฟกันหัวกลมชงกาแฟนะครับชงกาแฟระหว่างสุราเทพเมืองปทุม กาแฟ เมล็ดบราซิล นม แลคตาซอย และ โมกาพอต 3ครับครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก่งนะครับ สวัสดีครับ